ซูมดำชมฉากแล้วมึงอยากกินของแสียมต้องโอทนดนะดำชมซูมไล้หมดสบายดีไปกันนะหนเขียนทุกคนตอนนี้ก๊าลรับเดินป่าไปซดป่าเราทุกคนไปตะกองทางล่างเนาะตะกองคนใหม่คาโต้ซิปโละ ทายทุกคนไปเบิร <c ười> <c ười> uh ์นกันนมาสกาสิได้ดต่อมาได้มากว่าขั้นมั่นโบหกขึ้นซิมิข้ากล้องน้ำห้าเกลือาทุกคนโอ้โหน้าหวยที่เราไปกับบริษัทหวยยังยังหน้าหวยนิดหน่อยนะทุกคนงานเด็ะติดตามนะทุกคนมาสิได้ปลาปลาจังได้โอเคทุกคนปลาจะได้เนาะเอาโซนเอาเมื่อกี้เนาะ เสียตัวต้นเป็ีนนะท่านผู้ชมเจ้าหัวยเท่าสงกะโซฟาพันทีคลิปเท้าแบบทาแบบมันแบบเริ่มเหนื่อยได้นะแบบตะกอของกะบัเป็นพรอบเนาะกะเห็ดตระเทาเห็ดได้ท้ายได้เนาะทุกคนเออฮะไปต่อทุกคนเท่าได้ขัานสิดทายคุณเบิงเนาะโอเคทุกคนตอนนี้กะกะได้ปลากะประมาณนี้เนาะบัวลายกะบัวหน่อย ซึด้าน้องที่ประเทศไทยทุกคนบึงตอนสดเพราะว่ามันเพราะมันไม่มีไพ่จับเกาะนะก็เลยว่าแบบสีดทายเอาแบบซ้ำท้ายได้เนาะทุกคนเนาะเออสาสิเบิ้งตลอดหน่อยตลอดหน่อยไปสามสิจบคลิปเนาะฮะทุกคน a few moments later เริ่มที่จำมันนะน่าลงเออเอาทุกคนที่เห็ุกับซอยป้ากัเนาะประมาณนี้นะทุกคนแต่คนสีมักหนามักไงเนาะตัวนี้ ปลาธรรมชาติแล้วทุกคนหักตอนนี้ไงวะตอนไงกับเห็ดนี่ไงเล่าข้าก็เอามาจุ่มน้าเนาะเพื่อแบบนั่นอยานี้ก็แบบแบบมันข้าวเนาะแบบกินข้าวมันออกมาหัวมันก็บอทิมเนาะทิมเลยหัวบาเอาแล้วแต่บางคนกับมากพวกกับใส่เนาะแต่ข่อยบ้าเอาเอาทุกคนหัวมันยังมีไปหงอยได้เอาไปต้มมา ตกหมกขาดเลยเยอดแตลายวะแต่ย่หด้อยู่กินรู้บ็ดเด้อสองคนงคนกินอยู่บางอย่างกันนะเนนั้นตัวหญ่เนาะันั้นที่ซอยหญ่กว่านี้เนาะกินรูบดด้ตัวหน่อย่เรือมาแท่นั้นี่ซอย่ากอนมาก็อนนี่เน่ากวนะจำทที่ซอยจำบแบน้สัตเจียนสัตเจียนคมสัตกะิบสัตเกาะกวางเนือสีเลยสัตเตี คบ่ล่ะโอเคโอเคทุกคนตอนนีก็สอดเรีบรอยเนาะประมาณนี้เนาะอ่ะมาอเบิ่งดิบ่บ่งอีตครับู้อแท้บ่สิเมื่อสิน่เฮ็ดได้กัว ขอคลูกติดนะุย <c oughs> อมเเนาะลู่วันด้ติดลูกก็อยู่คนละที <c oughs> ลูกใจเมียขนาด้เดี๋ยวระวังซอยมือตัวเองวันี้เนาะเดี๋ยวกระเด็นมาอยู่แล้เอกบอกิับ่งนหลัีท็นีนี่แหละบอกว่าจังไก่ไม่ได้บอก่าไม่ได้แต่กล้องรถ เคทํา้ชมขาสำหรับคนที่บ่มีขานราอันมขอยอาอ้แมาีหัแดงันแดงมันสที่บออกมาบอกใส่อยู่ในอะั้น้ออัดนักบอนเตี่ยมนท่นผู้ใส่นี่่ะเอออยู่หันโดนเขาก็เขยากันเลยเคทําชมมาบอกเลยมันจังไงเข้มเพี้นบ่เพ็นบ่เพี้น กี่น้ำชมกูแดง่น้ำชมฮัลโหลเบูดแดงก่อนนะนั่้าอ็อกอันนั้นก่อนบอลยืนหน้าเลม้งใส่หมดจังสัตยังอะกันเนี่ยคมโอ้ขึ้นมากเลยท้ายังยังมีปลาปินเบลือกปินเบือกมใส่บงนี่นี่ปินเบือกอันจังมือบาดเจ็บอ่ะจอดมหันนะไ่เพิ่ยจนอกมากเลยวิธีเนาะบงโอ้ฟักว้า ขวูดใครขวัว2,000เอะเอ็ดเนะะาะจังสี่ห <laughs> ่ดเข็นสงครามจัาคุกข่อยฝ่ายังยังสดดี่2,000 2,000เตอะเอ็ด,อดอยังสี่เลยหมดใหม่เนาะซูมจำซูมกากแล้วมึงเด็กกินของเสมันจะอดทุนะจำซูมซูมแล้วมอ ทุกอย่างมันไปเห็นยังใส่เห็ดทุงมือนะโะไดนปิดเบือกเบื้องนอกคนเออไม่ใชังม่าเจ็บสอนนี่แกเสือนากนเากนเออจังสัตโอ้สมคเวยโอ้ยสมำสม้น้าตานูากินมากำ่น ขนาดยังว่าทันใส่ลายเนะใส่น้อยหนึ่งยังว่ทันใส่เครื่องปรุงในกระเดื่อจะได้แบบกรกล้องเลเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายอยู่นี่ก่อนเนาะไปเฮ็ดอันนั้นก่อนอ่านยุทก่อนเกมชมตอนนี้กับทีลเรื่อยเนาะเราจะมาปรุงแล้วทุกคนโอ้ยก่อนเดินไม่ทีเดียวเสียด้วนเดียวเนาะยัง สุดรสสาไทยสุรสกินหลายๆมอนไนหลายๆกินกระทงดีสุดเกือบหนึ Daddy, <c <c ่งเนาะเมื่อกี้นี่ขึ้นลายวะมักลายกับไซลายวะไามักลายไซลายบักหน้อยไซหน่อยนะตามสไตล์น้ำลายที่ตกก่อน สิ่งที่ครับไรคือประเด็กหรือไอโอคว้าเอาเอาไปเอาไปแตกไอไม่หรอคว้าไปเอาไปแดกเนาะสิใส่เลยโอ้ใส่เลยจังหน ua เนาะเสีบคักมาคนนำชมผู้ใส่ทุกอย่างอย่างดีแล้งคัช ยันเจ็บยงเจ็บแสบเลยเบิ่งมือก็แดงด้ยี่กระป๋องแดงโค้ด้ำส่วทีติด่าวไรเนาะพร้อมมหรอพร้อมเครื่องครบเลยว่าใส่สายี่สานี่แบบโซโลโมสันมือเหรอมังเร็จบันบานเนาะง่ายๆไม่เนาะมาง่ายๆก็พรอมเ้ยพร้อมอ ให้เ็กๆมาซีมกันเนาะมาซีมเบือนเออน้อยมาซีมเบ้งหันเต้นาต่อกกล้องซีมมาได้คัดจับก่ซีมเบ้องน้อยเขาจะซีมเบอร์นะนักซีมยังไงสมีคัเวยสมวะพลิงามพิเศษหอมหอม กินแบบซาลานดิเบอร์มึนต้อักอรณนะสเกาะน่อยดิจี๊ดยมึงอย่างจดโอเคอยู่กูยังไ่ทันกูโอเคอยู่บ้งงน้อยสิบางน้อยิบบาโอเคอยูยนี่ก็เป็นตะกรงในนาคุณไปอยูทเบอร์นาคุณแล้วทุ่มเดี๋ยวมันจะโซเบอร์แล้วุกคน นากูซีมไล่ยังนายเบลจะรสะจะได้หยุดนิ่งนะขึ้นหยอดไลยฮะทุกคนฮัทจีไปกินนะทุกคนโม่หมดแดงยังเป็นยังยังม่ทำได้กินในเบิรงนะทุกคนคำใหญ่ๆเลยนะคำใหญ่ๆวะแตะเกอกมือไม่เนาะตอนนี้กะควมจำเต็มมั้งว่าวความจำเต็มเขียนทำชมอ่ะทำชมทำเส็อ ระหว่างนั้นมันไม่เห็นสีกัดเอาเลยมันแดงเออเปลือยเลยขาคอรู้มั้งซึ้งกือมันคือซึือซีเดินคือกัดแล้วเอาวางนี้ด้วยเออแกเสือมันนะแตกเป็นแตกเสือแตกเสือแตกแล้วทำโชมมาทำยังไง เสียใจเหรอครับเนีนะเสียบ้านเนาะตีบแตกหนโอ๊ยคอมเมนตีบนอนหนายรับหนายในเฟสนาะไปสนใจรับหนายรับนายบอกตีบรับนายแล้วมันตีบแตกหน่นาะทำห้ชมก็สดนั่ทำให้ชมมั่วมีหมดตีเนาะให้เขาขาดอืม อาพีคป้ะทำยังไงทำยังไงเลยไว้วดาแต่ะปองน้อยไม่นดนดี่อช้เพื่อคือเจ้ากับพนันแล้วออาอตกละเออสัตนโตมาฟึิกซุปนี่รุมหรอพึิกดีบมันนาะหืมรอมมากินมันกให้เองมาปาครับกับตะกอก เกือบเชาอีกเกือบปัยเกือบยมกัสยแเกือบไปอีกปมาโอ้ขักดีเว้ยดวนน้นอยยเทอรกันล่หนาบอเาๆไล่ลุดออกกระิบยังผู้ขบแบกเขากินยันอยูน้าสด้มบรรยากาศนายูเท้ามันน้ำมอนนะมนต้องทำชั่วโมงเดียวไปโมงเดียวโมงป ลุงไฟห้ากเกือบสูงนึงข <laughs> <laughs> อเคทุกคนตอนนี้ก็สปิกรีเนะ, <usc> ะไปมาคลิปเนี่ยาิืมกดไลค์ดก,ลคกดติดตามเนะกดแชร์เดี <c oughs> ด๋ยวเจอกันใหม่กับไ <c oughs> ทยสตูดิโอนะคลิปใหม่กับตะกล้อง <c oughs> ค,คนรออยอ <laughs> พีดไลนยล <laughs>